ที่ชั้น2ของแต่ละบ้านนะคะ ก็ทั่วๆไปค่ะ ก็ต้องมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ชานพักบันไดค่ะ ขึ้นไปก็ต้องมีทั้งห้องนอน ห้องพระบางบ้านก็อาจจะมีห้องทำงาน หรือว่าจุดที่วางโต๊ะทำงานอยู่ด้วยค่ะแล้วก็มีรายละเอียดมีความหมายยังไงในทางฮวงจุ้ยบ้าง ตอนนี้ไปฟังใน VTR ของอาจารย์แอนกันค่ะ
ตรงชั้น2นะคะ ก็อาจจะดูเหมือนไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าพอขึ้นไปดูเราก็รู้สึกว่าหลายๆอย่างก็มีอะไรที่เป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้เหมือนกัน ซึ่งเราจะมาคุยกันต่อกับอาจารย์แอนค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนขึ้นบันไดไปเนี่ย คือถ้าเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หรือว่าที่ติดตามอาจารย์มาก็จะทราบว่าตามชานพักบันไดเนี่ยอาจารย์แอนจะไม่ให้ปล่อยว่างเลย เขาก็จะมีจุดที่จะ เหมือนกับขึ้นมาแล้วหยุดพักดูต้นไม้ อันนี้สามารถที่จะตอบแทนได้เลย
ค่ะ
<laughs> ดูมีต้นไม้ให้ดูหรือมีภาพหรือมีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้มีเหตุผลนะคะ คือบันไดคือตัวเชื่อมระหว่างชั้นล่างและชั้นบน
ค่ะ
คือการเชื่อมกันของความสอดคล้องนะคะ อยู่ข้างล่างสบาย ถ้าบันไดไม่สอดคล้อง ข้างบนไม่สอดคล้องข้างล่าง ทุกคนจะอยู่ข้างล่างและนอนข้างล่าง
อืม ค่ะ
นะคะคือจะไม่อยากขึ้นข้างบน และถ้าข้างบน มันโดดเด่นกว่าบันไดไม่เชื่อมข้างล่าง ทุกคนก็กลับบ้านมาปั๊บก็จะขึ้นไปอยู่ข้างบน
อืม
คือมันจะไม่เกิดการใช้พื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
อันนี้คือประสบการณ์นะคะ
อืม
อันที่สองคือบันไดชันเกินไปขาของผู้อยู่อาศัยจะมีปัญหา จะเป็นโรคมืดโรคหน้ามืดวูบเอียงอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีจุดที่ทำให้รู้สึกว่าบันไดไม่ชัน เช่นรูปข้างฝาผนัง แชนเดเลีย
กระจก
ม่าน
เงาใช่ไหมคะ
กระจกเงา หรือต้นไม้คือทุกอย่างเนี่ยคือตัวเชื่อมขึ้นไปหาข้างบนทั้งหมดคือตัวที่จะพาคนขึ้นไปอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นบันไดเนี่ยจะไม่เคยเลยที่จะไม่ให้ความสำคัญ แล้วบันไดนั้นทางฮวงจุ้ยคือทางเดินของมังกร
ค่ะ
นะคะ เรานึกถึงบ้านเนี่ยสมมติว่าเป็นตัวมังกรขด เราเคยเห็นมังกรพันเสาไหมคะ คือขดแล้วขึ้นไปข้างบน คือหัวมังกรจะอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ
ค่ะ
บ้านสองชั้น ตัวบันไดเนี่ยคือตัวมังกรที่ขดขึ้นไปใช่ค่ะห้องนอนคือหัวมังกรตรงมา
เวียนขึ้นไป
เพราะฉะนั้นเนี่ย บันไดก็จะคือเหมือนกับเกล็ดมังกร
อืม ค่ะ
นี่ถ้าเกล็ดมังกรไม่สวย เกล็ดมังกรจะอยู่ตามลำตัว ลำตัวไม่สวยคือคนคนนั้นเนี่ย จะ ขาดอำนาจ ดังนั้นบันไดเนี่ยจะไม่ให้มืด
อืม
แล้วก็ไม่ให้ไม่งดงาม และยังเป็นตัวเชื่อมระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสอง
ค่ะ
ความสำคัญที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเราไม่ควรมองข้าม
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นบันไดเนี่ยจะให้ความสำคัญค่อนข้างมากเลยค่ะ ถ้าบันไดของเราเป็นซี่ๆ อันนี้ลูกหลานไม่เชื่อฟังบริวารไม่ดี บันไดโยกดังเอียดอาร์ตนะคะ คือทำอะไรแล้วเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับเรา ความหมายมันเยอะมาก
อื
ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมติดรูปติดตรงนั้นติด chandelier คือทุกอย่างในบันได
ค่ะ
มีความหมายหมด
อาจารย์คะแล้วบ้านที่บันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้ขดนะคะที่เป็นขึ้นตรงๆเลยอย่างนี้ถือว่าเป็นมังกรเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ คือเป็นมังกรค่ะเพราะว่าตัวบ้านมันจะเป็นแบบนี้นะมีครัวมีห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ตรงขึ้นไปดูมืออาจารย์นะคะแล้วก็มีห้องพระ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็เป็นมังกรอยู่ดี
ก็อาจจะเป็นมังกรตัวยืดหน่อยแต่ก็มีขดอยู่ดี
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นบันไดคือทางเดินของมังกรอันนี้คือความหมายจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ขึ้นไปจะเจออะไรก่อนนะคะ
เราเห็นโต๊ะทำงานเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ คือปกติแล้วเนี่ย คือชอบตรงที่ว่าเจ้าของบ้านอันนี้เขาคิดเองอาจารย์ไม่ได้บอกนะคะ
ค่ะ
คือกะว่าพอจัดเสร็จแล้วจะไปแก้ คือชมเขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตรงที่เป็นโถงเนี่ย จัดแต่ไม่เคยมีใครใช้
อืม
เพราะว่าแค่เก้าอี้นั่ง
ค่ะ
นะคะพัดลมก็ไม่มีทีวีก็ไม่มีวิทยุก็ไม่มีความเย็นก็ไม่มี
อืม ก็ไม่รู้จะนั่งทำไม
ไม่มีใครนั่ง
ค่ะ
คือทุกบ้านเนี่ยนะคะ 70-80% ไม่เคยใช้ตรงนี้เลย
อืม
แต่หลังนี้เนี่ยตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะตั้งโต๊ะทำงานแต่เขายังไม่ได้ตั้งอันอื่นนะคะเขาจะถามอาจารย์ก่อน
ค่ะ
อาจารย์บอกตรงนี้คุณจะได้ใช้เพราะว่าคุณจะมีห้องทำงานโดยที่คุณไม่ต้องเอาห้องอื่นมาใช้เป็นห้องทำงานเลย
ค่ะ
นะคะ
มีเก้าอี้นวดด้วยไม่ทราบว่าตอนที่อาจารย์ไปมีเก้าอี้นวดหรือยังคะ
ไม่มีค่ะคือบอกเขาบอกว่าทำยังไงก็ได้ที่คุณจะต้องใช้ตรงนี้ถ้าไม่ดูทีวีก็ต้องทำอะไรก่อนที่จะเข้าห้องนอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เลยบอกเขาบอกว่าควรเป็นโต๊ะทำงานโต๊ะคอมเพราะว่าเขาเอางานกลับมาที่บ้าน
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นขึ้นมาปั๊บเนี่ยขอทำงานก่อนคือบางคนเนี่ยอยากจะทำงานก่อนที่จะนอนยังไม่ใช่ดูทีวีก่อนคือเวลานอนคือดูทีวี
ค่ะ
เขาก็ตั้งโต๊ะทำงานอยู่แล้วแล้วก็บอกยังไงก็ได้ที่ต้องใช้ทีนี้เขาก็ใส่ทุกอย่างที่เขาจะใช้
อืมค่ะกลายเป็นว่าตรงนั้นค่ะอาจารย์เป็นจุดที่พอขึ้นไปแล้วเนี่ย
ศูนย์กลางของบ้าน
ไปนั่งเก้าอี้นวดด้วยแล้วก็ไม่อยากจะลุกเลยอย่างนั้นค่ะ
ค่ะก็กลายเป็นว่าพื้นที่ใช้สอยในบ้านนี่เขาใช้หมดบ้านก็เลยดูกว้างเพราะใช้ทุกส่วน
ค่ะ อืม
คือไม่ทิ้งสักส่วนเดียวนะฮะก็ใช้ตรงนั้นด้วยแม้ทำงานอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
พอเมื่อยก่อนนอนก็ไปนวดให้สบายแล้วก็ไปนอนนะคะก็มีสลับเปลี่ยนต้นไม้อย่างที่บอกนั่นเองว่า
ค่ะ ค่ะ
ห้องนอนเนี่ยไม่ควรจะใช้สีเข้มสีสด เครื่องแฟกเครื่องมือทำงานทั้งหมดเพราะว่าได้แบ่งสัดส่วนคือบ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างการแบ่งสัดส่วน
อืม ค่ะ
ทำให้คนนั้นมีระเบียบ
ค่ะ
นะคะแล้วก็สามารถไต่เต้าไปสู่ระดับตำแหน่งสูงเขากำลังแคนดิเดตพอดี
อืมค่ะ
นะคะ ทีนี้ห้องนอนต้องเป็นห้องใหญ่ที่สุดนะคะออกระเบียงมาอย่าหลุด ต้องมีต้นไม้
อ๋อค่ะ
ค่ะต้องมีต้นไม้คือไม่ให้หลุดสายตาต้องไม่หลุดมีต้นไม้มีสวน
อืม คือเหมือนเราก็ต้องพักผ่อนในที่ที่ปลอดภัย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วเผอิญด้านนั้นเป็นทิศใต้ไม้ไปเสริมธาตุไฟหมายถึงชื่อเสียงแล้วก็บอกให้เขาติดวางต้นไม้ที่ดูสดใส นะคะคือให้ดูมีความเป็นหยางแต่ว่าภายในห้องมีความเป็นหยินหยินหยางจะสมดุลกัน
อืมค่ะ ค่ะ แล้วต้นค่ะ
คือถ้าสมมติว่าในห้องเป็นหยินข้างนอกเป็นหยางจะทำให้ไม่ใช่คนตื่นสาย
ค่ะ
แต่ถ้าสมมติเป็นหยินทั้งหมดนะจะตื่นสาย
ต้นไม้ที่อาจารย์บอกให้เปลี่ยนเนี่ยก็คือต้นไม้ที่อยู่ในห้องนอนจะกันดอกไม้ตรงมุมห้อง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ก็ให้จาก
เดิมเป็นสีส้ม
สีส้มแล้วอาจารย์บอกว่ามันคุกคามใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นสีส้มแล้วก็ใหญ่มากก็เปลี่ยนให้
ใช่ค่ะ ตอนที่ไปนั้นเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะก็เปลี่ยนให้ดูอ่อนโยนลง
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นความรู้ที่ เรียกว่าอัดแน่นแล้วก็นำไปใช้ที่บ้านได้อย่างทันทีเลยนะคะเพราะว่าทุกอย่างอย่างเรื่องของบันไดหรือว่าเรื่องของการต่อเติมบ้านเรื่องของการ เลือกต้นไม้หรือการใช้ประโยชน์ในพื้นที่ต่างๆในบ้านเนี่ย ที่บ้านหลังนี้มีให้ดูกันเต็มที่เลยค่ะ
อาจารย์ษณอนงค์ คำแสนหวี หรืออาจารย์แอน ได้เปิดอบรมทิศทางของเยาวชนและการปฏิบัติตัวครั้งที่ 1 ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 11-12 มิถุนายน และครั้งที่ 2 ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ 18-19 มิถุนายน 2554 เสมือนเป็นภาคต่อจากการอบรมเยาวชนภาคฤดูร้อนเมื่อหลายปีก่อน โดยมีเจตนารมณ์ในการที่จะปลูกฝังเยาวชนเหล่านี้ให้เติบใหญ่เป็นหลักให้แก่ครอบครัวสังคมและประเทศชาติ หลักสูตรการอบรมจะแตกต่างไปจากครั้งก่อน เนื่องจากเยาวชนผู้เป็นหลานศิษย์ทั้งหลาย บัดนี้เติบโตพ้นวัยเด็กกำลังก้าวเข้าสู่วัยรุ่นวัยทำงาน บุตรหลานของท่าน อนาคตของชาติ เขาจะมีจุดมุ่งหมายในชีวิตหรือยัง มาเรียนรู้กับอาจารย์แอน เพื่อหาทิศทางของเขาด้วยตัวเอง เพราะมีเพียงตัวเขาเองเท่านั้นที่รู้ว่าต้องการอะไรในชีวิต
แหมโต๊ะทำงานตรงนี้นะคะ ก็ช่างวางได้อย่างเหมาะเจาะจริงๆเลยค่ะ ซึ่งก็คงจะได้ฟังเฉลยจากอาจารย์แอนไปแล้วค่ะว่าตรงนี้มีความหมายยังไงบ้าง ซึ่งแทบจะทุกจุดของบ้านหลังนี้นะคะ ก็ถูกปรับแต่งตามหลักฮวงจุ้ยอย่างถูกต้องทั้งนั้นค่ะ ถึงแม้ว่าดูเผินๆเนี่ยแทบจะดูไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีการจัดวางนำของที่ดูแล้วมีลักษณะเหมือนกับว่าเป็นในทางแก้ไขฮวงจุ้ยมาวางไว้ค่ะ แต่กลับใช้ดอกไม้ใช้ของกระจุกกระจิกแล้วก็ใช้รูปภาพในการแก้ไขแทนค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของบ้านนะคะ คือคุณกัญญาพักทองจันทร์ที่เปิดบ้านให้เราได้ชมกันค่ะ สัปดาห์หน้ารายการสร้างบ้านสร้างสุขจะพาไปที่ไหนก็ต้องติดตามชมกันนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา 11:30 น.ถึงเที่ยงทาง tnn2 truevision8 ค่ะ สวัสดีค่ะ